หลายๆท่านเองนะครับก็อาจจะต้องอยู่กับสามีที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ชอบโมโหและเวลาโมโหก็โมโหร้ายบางท่านนั้นก็อาจจะทำร้ายหรืออาจจะทำลายข้าวของเครื่องใช้หรือบางท่านเองก็อาจจะต้องอยู่กับภรรยาที่อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายหรือเป็นคนที่ขี้โมโหบางท่านเองเมื่อโมโหนอกจากจะทำร้ายหรือทำลายแล้วก็อาจจะด่าว่าอาจจะพูดคำหยาบคายหรือพูดดูหมิ่นต่างๆนานาเมื่อมีอารมณ์โมโหเกิดขึ้นจะไม่ฟังเสียงใครจะเอาชนะอย่างเดียวคนที่ต้องอยู่กับคนโมโหแบบนี้ก็เกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นธรรมดาและบางท่านเองถึงขนาดว่าจิตตกหรือเกิดความกลัวรู้สึกไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตยิ่งถ้าเป็นชีวิตคู่ก็ยิ่งมีความทุกข์มากหรือแม้แต่บางท่านเองก็อาจจะมีพ่อแม่ที่เป็นคนขี้โมโหแถมพ่อแม่บางคนเมื่อโมโหมากก็อาจจะทำร้ายลูกอาจจะด่าว่าลูกหรือพูดดูหมิ่นต่างๆนานาพูดหยาบคายลูกก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขก็เป็นทุกข์กับพ่อแม่ที่พ่อแม่เป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้ายหรือแม้แต่พ่อแม่บางท่านเองก็อาจจะมีลูกที่ขี้โมโหอารมณ์ร้ายเพราะว่าอาจจะเลี้ยงดูด้วยการตามใจมากเกินไปเมื่อไม่ได้อย่างที่เขาต้องการก็เกิดอารมณ์ร้ายเกิดความโมโหบางคนนั้นก็อาจจะถึงด่าพ่อแม่หรือทำร้ายพ่อแม่ด้วยความโมโหทำให้พ่อแม่นั้นเกิดความทุกข์กายเกิดความทุกข์ใจและยิ่งถ้าเป็นพ่อแม่ที่รักลูกมากๆตามใจลูกมากก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ลูกเสียคนเกิดความอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ก็จะเกิดความโมโหอย่างรุนแรงเกิดความโกรธเกิดความเกลียดพ่อแม่ตัวเองก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปทำร้ายหรือทุบตีพ่อแม่ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีเยอะหรือบางท่านเองที่ยังทำงานอยู่ก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายเป็นคนขี้โมโหเป็นคนที่ชอบด่าว่าหรือเป็นคนที่อารมณ์ร้ายเราผู้ที่ทำงานด้วยก็เกิดความเครียดเกิดความทุกข์ได้เช่นกันหลายๆท่านเองก็เลยเกิดความคิดว่าคนเหล่านี้ที่เขาเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้ายเขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างในเรื่องนี้นะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกันเพราะการที่ทำให้หลายๆท่านนั้นเกิดความโมโหเกิดความโกรธก็เป็นเพราะไม่ได้สิ่งที่ต้องการหรืออาจจะไม่พอใจคนอื่นก็นำพาให้เกิดการหงุดหงิดเกิดการกระทบกระทั่งแล้วก็ทำให้เกิดโทสะเกิดความโกรธและยิ่งหลายๆท่านเองเป็นคนที่มีความโลภมากเมื่อไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการก็ เกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจก็นำพาให้ไปเกิดพยาบาทและยิ่งถ้าหลงอยู่ในความคิดไม่ดีการพูดไม่ดีก็จะกลายเป็นความเบียดเบียนเกิดจากการที่ไปหลงผิดเมื่อหลงผิดแน่นอนก็ยิ่งจะกระทำทางกายทางวาจาและทางใจไปในทางที่ไม่ดีพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเหตุปัจจัยของคนที่ไม่อยู่ในศีลก็เริ่มจากการที่คบคนพาลคือการคบคนไม่ดีนั่นเองเมื่อคบคนพาลแน่นอนว่าการที่จะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์นั้นก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะคนพาลนั้นถ้าเราไปคบแน่นอนว่าอาจจะนำพาไปสู่ทางเสื่อมได้อย่างเช่นนำพาให้ไปดื่มสุราเมรัยหรือไปเที่ยวกลางคืนไปที่ชุมนุมแห่งความเมาไปเล่นการพนันหรือไปคบมิตรชั่วที่มากขึ้นและอาจจะเป็นคนที่เกียจคร้านด้วยก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ชีวิตลำบากกว่าเดิมเมื่อคบคนพาลแล้วก็ไม่ได้ฟังธรรมเมื่อไม่ได้ฟังธรรมแน่นอนว่าย่อมจะไม่มีศรัทธาการที่ไม่มีศรัทธาก็จะไม่แยบคายเมื่อไม่แยบคายคือไม่สามารถที่จะพินิจพิจารณาได้ว่าอันไหนคือความดีอันไหนคือความชั่วฉะนั้นเมื่อไม่สามารถที่จะพินิจพิจารณาอย่างแยบคายได้ก็จะหลงไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเมื่อไปหลงไปทำในสิ่งที่ไม่ดีสติสัมปชัญญะก็ไม่มีเมื่อไม่มีสติสัมปชัญญะแน่นอนว่าการที่จะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ย่อมจะเป็นไปไม่ได้การที่จะทำกายทำวาจาทำใจให้สะอาดก็ไม่เกิดขึ้นคือศีลก็จะไม่ได้เพราะว่าอาจจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้หรืออาจจะไปประพฤติผิดในกามเป็นคนพูดโกหกพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันเป็นคนพูดคำหยาบเพราะความโกรธหรืออาจจะพูดเพ้อเจ้อไร้สาระและก็นำพาให้มีความโลภเป็นคนมีความพยาบาทประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นและก็มีความเห็นผิดต่อไปไม่เชื่อในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วพระพุทธองค์จึงตรัสว่าคนที่โมโหร้ายชอบเบียดเบียนคนอื่นแน่นอนว่าสิ่งที่เขาทำจะมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากเป็นไปเพื่อทุกขติภูมิไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีอย่าว่าแต่ชาติหน้าชาติปัจจุบันเขาเองก็อยู่ในภพภูมิที่ไม่ดีไม่ได้อยู่โดยปกติเหมือนกับบุคคลที่มีศีลฉะนั้นเมื่อเขายิ่งโกรธเขาก็ยิ่งร้อนยิ่งเป็นทุกข์นี่แหละคือภพภูมิของเขาณปัจจุบันมันไม่ใช่ภพภูมิโดยปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไปแต่มันเป็นทุกขติมันเป็นความร้อนมันเป็นความทุกข์ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เราเองก็อยู่ด้วยวิบากกรรมหรือผลแห่งกรรมที่ไปโกรธไปโมโหใส่คนอื่นส่วนเราถ้าเป็นผู้ที่ถูกกระทำถูกคนอื่นโมโห ด่าว่าหรือทำร้ายเราก็ตามเราเองก็จะต้องดับอารมณ์นี้ให้ไวที่สุดพระพุทธองค์ตรัสในเรื่องของสัลเลขธรรมคือทำตรงกันข้ามกับเขาถ้าเขาโมโหเราเราเองจะไม่โมโหเขาเขาด่าเราเราจะไม่ด่าเขาการที่เราทำแบบนี้เป็นการขัดเกลากิเลสออกไปยิ่งถ้าเราเองมีความเกื้อกูลมีความเมตตามีความกรุณาต่อผู้อื่นถึงแม้ว่าเขาจะโกรธเขาจะมีอารมณ์เสียใส่เราจะด่าเราว่าเราทำร้ายเราแต่ถ้าเราเองไม่ยอมให้ความคิดอกุศลเกิดขึ้นเหมือนอย่างที่พระองค์ตรัสว่าถ้าเกิดความคิดอกุศลเกิดขึ้นก็รีบดับเหมือนกับไฟที่ไหม้เสื้อผ้าไหม้เส้นผมเราก็ต้องใช้ความพยายามใช้ความเพียรเพื่อดับไฟนั้นฉันใดก็ฉันนั้นการที่คนอื่นมาโกรธให้เราหรือมาด่าเรามาพูดให้เราเสียหายหายหรือทำกิริยาที่ไม่สมควรต่อเราเราเองก็อย่าไปคิดอกุศลหรือไปคิดไม่ดีกับเขาหรือไปพูดไม่ดีทำไม่ดีต่อเขาเราจะต้องขัดเกลากิเลสนี้ออกไปให้ได้ด้วยการทำตรงกันข้ามกับเขาถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากแต่ถ้าเราทำได้จิตใจของเรามันก็จะสูงกว่าเขาทำให้เรานั้นจะมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากจะเป็นผู้ที่ไม่ต้องตกลงไปในทุกขติภูมิด้วยการละความเพลินหรือละความคิดในอารมณ์ที่ไม่ดีนั่นเอง